ค่ะ วันนี้จะมา หมุนสปินด้วยเพชร สองหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็จะไปใช้บัตรกาชาฟรีด้วย อันนี้ใช้ ต่อทอนะ นี่ทุกคนดูนี่สิ มันสวยมาก ดูไอเทมเลย สวยมาก อยากได้ เราจะใช้สูตรนะ เราสูตรแรกจะใช้เป็นสูตรนี้ หนึ่ง สอง สาม หมุนเล่นก่อน ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเอ้ย โอ้โห คูณหนึ่งมาทำไม เดี๋ยว กด กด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  เอาไว้ตรงนี้นะกันนะหมุนเลย เฮ้ย อุ้ย โห ขอแบบนี้เหมือนเดิมแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอุ้ยโอ้รัวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้หัวร้อย ก็ได้อยู่นะหมุนนะหมุนหมุนหมุน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยคูณหนึ่งเฮ้ยขอคูณยี่สิบได้ไหม หมุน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 เอ้ย ได้อยู่ ต่อไปเดี๋ยวไว้ตรงนี้ หมดเลย let's go โอ้ โอ้โห ได้อีกสองครั้งนะเนี่ย นี่ขอกำไรคืนหน่อยเชอรี่เชอรี่จะคืนทุนให้ลูกค้าไหมเนี่ย ไปหมุนหมุนหมุนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอีกครั้งเดียวขอคูณไหนก็ได้เอามา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้โหเราไปแต่งตัวก่อน นี่เราก็ได้ของมาแค่นี้เนาะ ผมด้วยนะคะแล้วก็ชุด รองเท้าไม่ได้นะใส่นี่ไปก่อนแล้วกันนะเฮ้ย เฮ้ยน่ารักใจดีใส่ขากวางเนาะ ก็อันนี้บันทึกเลย เฮ้ยน่ารักของน่ารักนะแต่ไม่ได้ โอเค ต่อไปเราจะไปสุ่มกาชาบัตรฟรี ไปเหมือนกันเลย นี่จะเอานี่นะเอาเป็น Magic Block นะคะหมดเลย ตกใจไหมเชอรี่เชอรี่สีม่วงสีม่วงเอ้ยเออ อะไร เอ้ยผมน้องผมนะขอดูของหน่อยเฮ้ยอยากได้เมคนะ นี่ก็สวยนะ เฮ้ยเมคที่สวยจังเลยไม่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  เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราจะใช้เป็นเออ น้อง เอออะไรสักอย่างเนี่ยกดไป เฮ้ยขอตกใจนะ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  เฮ้ยโอ้โหอะไรวะกดข้ามไป เฮ้ยชุดน่ารัก ต่อไป ขอเป็น Magic Box เหมือนเดิมแล้วกันนะหมุนเลยเชอรี่สีม่วงสีม่วงสีม่วงเอ้ย เฮ้ยได้เมคแคปจ้า เอา อะไรเนี่ย เฮ้ยมันหลงปิดอะ แคปก่อนแคปก่อนชึบ ชึบ โอเคเรียบร้อยแล้ว ได้เมคมาแล้วทุกคนมันน่ารักมากเดี๋ยวไปดูก่อนอันนี้ได้น้องผมมาน้องผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เฮ้ยนี่ก็น่ารักดีนะ ขอดูเมคหน่อยโอ้ยน่ารัก โอเค เฮ้ยดูน้องเบลมาก เบลมาก เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ ต่อไปไปหมุน เป็นนี้ นี่หมดเลยนี่ขอเป็นอุ้ยอันนี้มาใหม่เราไม่เห็น อขอสามคันเลย หมดเลย เชอรี่จะให้ผมไหมอยากได้ผม ปิ้ง เอ้ยเอ้ยน่ารักดี เราขอต่อไปเลยแล้วกัน หมุนจ้าหมุนเลย เอ้ยเอ้ยผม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 อยากได้ผม ชุดก็ได้ เอ้ยเอ้ยเอามาทำไมนะเชอรี่นิสัยไม่ดีเลย อ้าหมุนเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บเลยได้ไหม ปิ้ง เฮ้ยโอ๊ยอะไรเนี่ย นี่เชอรี่อยากได้นี่ อันนี้มันก็สวยดี น้องน่ารักมาก อ่าก็ได้อ่ะอ่าก็ได้ รองเท้าก็น่ารักดี ต่อไปเป็นหมวดนี้กันโอเคขอเลือกเป็นอันนี้อันนี้ไม่สวยเอาอันนี้กัน เชอรี่ขอตกใจนะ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 เชอรี่เชอรี่ไม่เอาของตกแต่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรของเชอรี่เนี่ย โอ้น่ารักดี ถ้าเราใช้ cash หมดเราก็จะจบคลิปเลยใช้ cash กัน cash เหลือห้า cash ห้า cash ห้า cash ใช้ได้ดีเฮ้ยลืมไปใช้นี่ดีกว่า หมุนเลยคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะ มันก็ไม่ยาวมาก เฮ้ยเฮ้ยข้ามเลยแล้วกันเอ้ยน่ารัก เฮ้ยอยากได้นี้มากกว่าน่ารักดี นี่นี่ก็น่ารักอยู่นะ เฮ้ยน้องปาก น้องน่ารัก ต่อไปเป็นอันนี้ อะไรคล้ายๆยันเดะเลยอ่ะ <laughs> ก็สวยดีนะอยากได้ปาก แห่ หมดเลยเอ้ยเอ้ย <laughs> เฮ้ยน่ารักแจแป๊บ ไม่แคปดีกว่าขี้เกียจ ต่อไป อันนี้ โอ้โห ตกใจไหมไม่ตกข้ามเลย เราขอกดข้ามเลยแล้วกันนะ นี่ไม่สวย ปิ้งเออกระเป๋าเน่าเน่ามาก โอเค ข้ามเลยข้ามเลยเดี๋ยวคลิปยาว โอ้โหเน่านี่ก็เน่า โอ้ยอันนี้ไม่สวย ข้าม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 เอ้ยนี่ก็เน่า ข้ามข้ามเอ้ยอ้าฮ่าฮ่าน่ารัก อ้าวใจจะวาย เอ้ยเน่า มา ต่อไปขอเป็นตัวนี้นะอยากได้ หวังมากหวังมาก นี่ นี่กดไปเลยหนึ่งแคชนะคะ ตุ้ง เฮ้ยตกใจไหมน่าจะตกใจนะตกไหมตกไหมเฮ้ย โอ้ อุ้ยอ้าย แกได้ปากไหนดูหน่อย เฮ้ยนี่ก็น่ารักเฮ้ยดวงดีมากเฮ้อ อีกสี่แคชนะสี่แคชสี่แคช เอิ่ม อืม เอาเป็นนี้แล้วกัน ก็สวยดีนะ อยากได้เนี้ยน่ารักดีกดไป หนึ่งแคช ปิ้ง แห่ กดข้ามไปโอ้โหน้องถุงเท้า ก็น่ารักดี <laughs> เหลืออีกเท่าไหร่นะ สองสามไหมสาม เขาเป็น เนี่ยน่ารัก หมุน แห่ ตกใจไหม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยสองแคทโอ้ยเน่ามาก เน่ามากสองแคทเอาเป็นนี้ เลย เชอรี่ไม่เคยให้อะไรเลยเฮ้ยเอ้ยนั่นไงว่าแล้วค่ะอะไรอันสุดท้ายเธอต้องให้ฉันนะขอเป็นนี้ละกัน เดี๋ยวขอดูก่อนเฮ้ยอยากได้นี้ น่ารักดีมองมอง ชึงเชอรี่ฉันขอของดีๆหน่อยได้ไหม นั่นไงว่าแล้วเฮ้ย เน่าเดี๋ยวไปแต่งตัวกันโอเคเดี๋ยวไปดูปากกันเฮ้ยคือแบบเออ เฮ้ยดูดิเฮ้ยน้องน่ารักใส่ตอนนี้ไหม อันนี้ละอืม มาเป็นชุด ชุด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  อือฮึ โอเครองเท้าอันนี้ละกันนะกระดักดี เนี่ยโอ๊ย อะไรเนี่ย เฮ้ยน่ารัก นะฮะ เฮ้ย ใส่ไหนดี เฮ้ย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  เอาออกดีกว่า เฮ้ยคือแบบดีใจมากได้เมค ผมก็ น่าก็สวยดีนะ คือตกใจมากได้เมคกับแก โอเคครับ บ๊ายบายนะคะ เราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายค่ะ